อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คืนนี้ฝนตกนะครับ เป็นครั้งแรกที่ฝนตกหลังจากที่พ่อพงษ์ได้ทำกระชัง แล้วก็โรงเรือนบนดาดฟ้าเสร็จนะครับ แล้วก็ได้ทำการ กางกระชังเพื่อเลี้ยงตั๊กแตนบนดาดฟ้านะครับท่านผู้ชม นี่เรามาดูนะครับว่า หลังจากที่ มีฝนตกลงมานะครับ หลังคาบนดาดฟ้าของพ่อพงษ์ที่พ่อพงษ์ได้ทำการปรับปรุงใหม่ โดยการนำพลาสติกมาคลุมนะครับ มาคลุมโครงเหล็กที่มีอยู่เนี่ยนะครับ เพื่อ ที่จะเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ที่ใช้พลาสติกก็เพราะว่า ตั๊กแตนจะชอบแสงแดดนะครับ ก็เลยใช้พลาสติกคลุมนะครับเมื่อก่อนก็จะเป็นสแลนนะครับสแลนคลุมแล้วก็จะดึงพวงแสดนะครับเป็นดอกไม้สีส้มสวยๆนะครับมาคลุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้พ่อพงษ์เองก็อยากจะเลี้ยงตั๊กแตนแต่ไม่มีพื้นที่นะครับ ก็เลยทำการเอาพวงแสดออกนะครับ ตัดเถาพวงแสดออกเลยนะครับหรือออกหมดนะครับ ไม่มีพวงแสดให้ได้ชมอีกแล้วนะครับตั้งแต่นี้ไปนะครับพวงแสดนี่ก็ปลูกมาเป็นเวลายี่สิบปีแล้วนะครับ เพราะต่อไปก็ไม่มีก็จะทำเป็นที่เลี้ยงตั๊กแตนนะครับเรามาดูนะครับ นี่นะครับ มาดูว่าฝนนะครับ จะส่งผลยังไงต่อ โรงเรือนบนดาดฟ้าของพ่อพงษ์ที่พ่อพงษ์จะใช้เลี้ยงตั๊กแตนนะครับตอนนี้ไม่มีลมนะครับท่านผู้ชม ไม่มีลมก็ยังจะปกติอยู่นะครับเห็นไหมก็จะมีน้ำนะครับ เพราะว่าตรงนี้อ่ามันจะมีช่องว่างอยู่ นะครับ ช่องว่างที่ฝนจะสามารถเข้ามาได้นะครับนี่ครับ ยังไม่ต่อเนื่องแต่ว่ากระชังเราก็จะเป็นกระชังคล้ายๆแบบว่าเป็นกระชัง กระชังบกนะครับกระชังเลี้ยงปลานะครับ ตรงนั้นมันก็จะ กันน้ำเข้าได้อยู่นะครับซึ่งแถบดำๆน่ะมันจะสูงสามสิบเซนนะครับ น้ำบนนี้นี่ก็สามารถระบายออกได้เร็วอยู่นะครับด้านข้างเพราะผมใส่ท่อไว้ตามด้านข้างอันนี้อยู่บนดาดฟ้านะครับท่านผู้ชม ดาดฟ้าชั้นสองของที่บ้านนะครับ นี่ครับ ตรงไหนที่อ่าน้ำมันขังนะครับ ที่น้ำมันขังเราก็จะ อ่าหาไม้นะครับไม้ไผ่นะครับมาสอดรองรับเพื่อว่าไม่ให้พลาสติกมันหย่อนนะครับ นี่นะครับก็รอลุ้นกันนะครับนี่กระชังหนึ่งนะครับ ที่อ่าเอาไปกางไว้เนี่ยเป็นกระชังสองคูณสาม เมตรนะครับก็ไข่ตั๊กแตนเพิ่งออกนะครับได้ออกมาได้สองวันแล้วนะครับก็กำลังจะทยอยกันออกมาก็เป็นไข่เก่ามันก็จะออกมาก่อนส่วนไข่ใหม่มันยังไม่ออกนะครับ อ่าไข่ตั๊กแตนก็เอาเข้าไปไว้ในฟาร์มแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ ผมก็เอาไข่ออกมาก่อนเอามาเก็บไว้ในบ้านนะครับ ไข่ตั๊กแตนนะครับมาใส่กระสอบไว้ก่อนส่วนตัวที่ออกแล้วก็อยู่ในนั้นแหละนะครับอยู่ในกระชัง รอดูนะครับว่าวันนี้ฝนจะหนักแค่ไหนแล้วก็จะมีลมไหม นะครับนี่ครับเรารอดูนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงกลางคืนนะครับ ส่วนกระชัง ที่ผมเลี้ยงข้างล่างนะครับตู้หรือว่าคอกที่ผมเลี้ยงอยู่ข้างล่างที่เป็นชุดทดลองเลี้ยงนะครับตู้กว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรนะครับแล้วก็ ไข่นะครับหนึ่งขีดตอนนี้ก็ออกมาหมดแล้วนะครับ เป็นตัวตั๊กแตนมาได้สิบวันแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ที่ผมตั้งเลี้ยงไว้ข้างล่างตอนนี้ผมก็ยกเข้าในบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าตอนนี้ยกเข้าในบ้านแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ บริเวณบนดาดฟ้านะครับเราก็มารอลุ้นแล้วก็มารอดูกันนะครับว่า อ่าน้ำ จะเป็นอย่างไรนะครับบนดาดฟ้า นี่แหละครับการเลี้ยงตั๊กแตนช่วงฤดูฝนก็จะ ลำบากหน่อยนะครับไม่เหมือนหน้าแล้งเนาะครับ นี่ครับนี่คือไข่ตั๊กแตนนะครับที่ผมนำมาเก็บไว้ในบ้านนะครับนี่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับมีแต่ไข่นะครับ อ่าส่วนตัวนี้ก็ยังอยู่ในกระชังนั้นอยู่นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือคอกนะครับที่อยู่ด้านนอกนะครับที่เรากลางวันเราเอาไว้ด้านนอกวันนี้ฝนตกนะครับก็เลยเอามาไว้ด้านในนี่มี มีไอ้ตัวนี้มันมาอยู่ จิ้งจกนะครับมันอยู่มาเกาะอยู่รอบกรงมันคงอยากมากินตั๊กแตนครับนี่ ดู นั่นวิ่งไปแล้วนู่นเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีตุ๊กแก มามันจะมา หากินตั๊กแตนครับนี่ นี่เอาเข้ามาเก็บไว้ในบ้านก่อนนะครับเพราะว่าข้างนอกฝนตกนะครับ กลัวลมไม่ได้กลัวฝนหรอกครับเพราะว่าอันนี้เราคุมแล้วคุมพลาสติกไว้เรียบร้อยแล้ว ครับเรากลัวแต่ กลัวแต่ลมอย่างเดียวฝนไม่กลัว นี่นะ นี่ ความยุ่งยากของการเลี้ยงตั๊กแตนในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็ต้องใส่ใจหน่อย ไม่เหมือนหน้าแล้ง หน้าแล้งนี่ก็เอาตั้งไว้กลางแดดทั้งวันเลยก็ไม่มีปัญหานะครับ ยิ่งโตเร็วนะครับ อันนี้ก็ ไม่ค่อยถ้าไม่ได้แสงนะครับ มันก็จะยิ่งโตช้า นะครับ ปัญหาก็แก้กันไปนะครับสำหรับการเลี้ยงนะครับ เราอยากเลี้ยงเราก็ต้องรับปัญหาให้ได้นะครับ แก้ปัญหาให้ได้ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ